สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดบิวแล้วก็แอดเต๋อด้วยนะคะ ก็คือวันนี้ ก็ใกล้วันพิเศษแล้วนะคะ เราก็จะทำบุญตักบาตรทุกวันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทำบุญตักบาตรกับคุณแม่กันไปค่ะ เตรียมตัวแล้ว กระติบข้าวเล็กๆน้อยๆ <laughs> กระติบข้าวที่ใช้มาหลายปีแล้วนะ ไป เลยเอาอะไรอีก
เอาให้ป้าวิวเหรอ
น้ำตังเอาอะไร
ตัวนี้
ตัวนี้มันนะ
มันจะเอาให้ป้าวิวไง
เหรอ
แล้วค่อยมาตักอีกเนาะ เอาไปแค่นี้ก่อน แล้วค่อยมาตักอีก อย่าไปจับถุง
อันนั้นที่ได้แมลงวัน
มีอะไรบ้าง ค่ะ ตอนนี้คือนางยังไม่รู้ตัวว่าเราจะเซอร์ไพรส์วันเกิดนางนะ นางก็ยังนั่งอยู่ เราบอกว่าเราไม่เซอร์ไพรส์นะคะ แต่เราเตรียมแผนไว้หมดแล้ว เค้กเราก็สั่งไว้แล้วนะคะ เค้กเราสั่งไว้แล้วจะมี น้องปิงปองแอดปิงปองจะถือเค้กมา แต่แอดเตอร์เป็นคนบอกก่อนวันเกิดแล้วว่าไม่ต้องซื้อเค้กนะไม่ต้องอะไรนะมันเปลืองอะไรนี่แต่เราวางแผนไว้นานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอเซอร์ไพรส์กัน นางยังไม่รู้ตัวนะนางคิดว่าเราแบบเฉยไง คิดว่าเราทำตาม นางที่ไม่ไปเซอร์ไพรส์นะ แต่เราไม่ได้ทำตามนะเราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว เค้กก็ซื้อไว้แล้วนะคะ ตอนนี้คือรอเซอร์ไพรส์อย่างเดียว เดี๋ยวเรารอลุ้นกันสีหน้านางจะเป็นยังไงนะ
อันที่สาม
อะไร วันนี้นับตังมากินหมูกระทะกับลุงเต๋อเหรอ นับตัง มากินหมูกระทะกับลุงเต๋อใช่ไหม เออวันนี้วันอะไรนะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
Sunday
วันอาทิตย์นะทุกคน
Sunday
Sunday โอ้ลุย
เก่งมาก
เก่งมากวันอาทิตย์ Sunday
นี่คืออะไร
วันนี้แอดเตอร์เป็นเจ้าภาพนะคะ ใช่ไหม
ครับผม
ใช่เหรอ
ก็วันคล้ายวันเกิดเนาะ
เออของแอดเตอร์ไหนเงินตัวอยู่ไหนมีแต่เงินเมียไม่มีเงินตัว
บ่มีบ่มี
ไปหามาเลยนะไม่ให้นะเงินเมียน่ะ
ใครจะซื้อเค้กให้
อุ้ยใครจะซื้อเค้กให้ เฮ้ย
ไม่มีเลย
ไม่มีใครซื้อเค้กให้เลยนะคะจริงๆ
นับตังค์หรือเปล่า
มาเมื่อกี้ก็ลืมแวะซื้อเนาะนับตังค์
ไม่มันเราโตแล้วไงถ้า และอ้วนด้วย
เออก็เลยไม่อยากได้
ถ้าเป็นเค้กก็เอาเล็กๆพอ
ให้หนูกินเอง
เออเห็นไหม
ได้
ให้หนูจะเป่าเอง
คือเอสเตอร์อะรู้ก็เลยบอกว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเงินคือเก็บไว้ แล้วก็ไม่ต้องเซอร์ไพรส์อะไรเลยเอสเตอร์บอกงี้เราก็เลยเฉยนะคะเราก็เลยเฉยไปเลยแล้วก็ไม่ซื้อไม่อะไรเลยแล้วก็ กินหมูกระทะก็ให้สามีเป็นคนจ่ายส่วนเงินเราก็จะยึดหมดนะคะก็ให้ไปหาเอาเองจากที่อื่นมา
แล้วตั้งมีช้อนน้อยด้วย
เพราะว่า ที่แรกเราก็คิดว่าจะเซอร์ไพรส์นางนะ
อือฮึ
คิดแหละว่าจะเซอร์ไพรส์แต่ว่านางบอกว่าไม่ต้องเค้กไม่ต้องอะไรมันเปลืองอะไรอย่างเงี้ยไง
อ๋อ
แต่ละปีไม่มีเซอร์ไพรส์เลยมีแต่แบบว่าถ้าอยากกินก็คือไปซื้อเองเลยไม่เซอร์ไพรส์ เนี่ยถ้าไอเตยอยากกินก็ไปซื้อเอง
เปิดพัดลมก่อน เป็นร้อนๆแล้ว
แล้วก็ไม่เซอร์ไพรส์นะ
แม่หนูอยากเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
จริง ทุกคน ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรากินหมูกระทะกันก่อน ตอนนี้เราก็ มารอเซอร์ไพรส์นางนะซื้อเค้กมาแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่านางน่ะแอบเห็นเราหรือเปล่านะนางเห็นก็ไม่เป็นไรหรอกก็เซอร์ไพรส์อยู่เพราะว่าเราก็ทำเฉยมาจนถึงร้านหมูกระทะนะ แต่ไม่รู้ว่านางจะเห็นหรือเปล่าทุกคน
กรมโทรศัพท์แต่
แต่ว่าถ้าเห็นก็ไม่เป็นไรก็เซอร์ไพรส์เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้
72 ปี
72 ปีนะ จริง ปัก72นะ เราจะปัก72 ปีนะคะด้วยเค้ก
ฝากพุงไว้รถแอดแมนก็ เก็บพุงไว้
ถุงก็เอาไว้นี่ก่อนแล้วค่อยเก็บนะ แต่ตอนนี้เรา รอเซอร์ไพรส์ เสียงดังแล้วไม่ได้ยินหรอกข้างในมันก็นับตังก็เจียวจ้าวอยู่กำลังวุ่น มาแล้วนับตังมาแล้ว ลุงเต๋อรู้ไหม ลุงเต๋อรู้ไหมล่ะ ไม่รู้ รอดมา รอดมา น่าจะรู้ตัวแล้วแหละ น่าจะรู้ตัวแล้วแหละ จุดเลยจุดเลย
ที่ มันคือเน็บไว้ใส่กระทิงก่อน
เอาไว้นี่ไว้นี่เอาไว้นี่ก่อน วางก่อน
จ้ะถือ
โอเค จุดเลยจุดเลย มึงเอาไฟแช็กมาไหมบอก ได้การนะพี่น้อง
ไปทางนี้
เออ
ไหนๆมันก็ต้องเห็น ออกไปก็เห็นเลย
ใช่ ก็เอาแบบนี้แหละ แต่นางไม่รู้ไงว่าเราจะซื้อเค้กไง
ไปทางไหนอ่ะ
ไปทางนี้
ได้เรียนดับ
ไปทางนี้ไปทางนี้
เดี๋ยวไปจุดตรงโน้นต่อ จุดข้างใน ลองไป เอาไปเลยไปจุดตรงนู้น
Run.
Happy birthday
เดี๋ยวนะ
to you. Happy
อ่า
birthday to you. Happy birthday, Happy birthday to you.
ข้องใจอยู่อย่างเดียว
ไม่ดับ
อะไรพัดลมเป่าให้แล้ว
<laughs> บอ ข้องใจตัวเลขอยู่เลย
อายุจะได้ยืนยาว
อายุยืนยาว
เอาไหม มีพัดลม
ปิดพัดลมโอ๊ยเอาใหม่เอาใหม่จุดใหม่จุดใหม่
โอ้เต๋อ อายุเท่าไหร่เนี่ย 72
72 ปีลุงเต๋อไง
อ๋อไหนของน้ำตังอ่ะ
อ๋อ
แต่แจ็คนะ
เราต้องปิดพัดลมก่อน
พัดลม
อันนี้หนูตั้งใจซื้อมาเองเลยเหรอ
ใช
ถือมาเองเลยเห่รอ
ใช่
ซื้อมาเองด้วย
น้ำตังตั้งใจซื้อนะ
โอ้ขอบคุณค่ะโอ้ยลืม
มีเด้ของร้านเลย
บอกให้จุดมาแต่ไกล
เราไม่ได้ซื้อนะ ปิงปองซื้อ
เอาใหม่
อ๋อ
ร้องใหม่
เอาใหม่ไม่เอาใหม่ละอ่ะ
อ่าเดี๋ยว
อธิษฐานเลย
ให้ลูกเต๋อลูก
มา
โอ้สองปัน
ขอบคุณครับ
อื
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ม Happy birthday นะคะ
โอ้
Happy birthday
ข้องใจอยู่อย่างเดียว
อุ้ยมีทอง
ข้องใจหนักมากเลยใช่ไหม
ทอง
ข้องใจหนักมากเลยนะ
กิน
72 ปี
72
เก็บ
เอาก็เรามีสามีเป็นลุงไง
เดี๋ยวขอมีด
ลุงเต๋อไง
กินเลยใช่ไหม
โอ้โหไหนบอกเอาให้ลุงเต๋อ
เดี๋ยวขอถามหน่อย
อ่ะ
จับเราได้ไหม
โอ้ยเห็นปีกของมาตั้งแต่โดนแล้ว
บอกแล้ว
เจ้าบ่ให้ข่อยนางหัน
มึงเนอะเห็นมัน
ลืม
รถสีเขียวแบบ มันไม่เห็นหรอกไม่ได้สนใจ
ทำไมไม่ตอแหล
อืม โอ้จิ้มอยู่แตะโดน
แล้วเราก็เงียบอยู่แล้วเนี่ย
เงียบเงียบอยู่ไม่คือตั้งแต่กูขอยา
นี่ต้อง ให้นั่งทางนี้
อืม
ตั้งแต่ขอยาแก้ปวดก็รู้แล้วว่านางรู้เพราะนางก็ดูแล้วก็ยิ้มเออกูรู้ว่ามึงรู้
เออ
ไม่
แบบมัน
คือก่อนที่จะขอยาแก้ปวดนะเห็นมาแล้ว
อ๋อเหรอ
ปิงปองขี่รถมาแล้วอ่ะ ก็
มิว
อ่า
นั่งผิดที่แล้วนะเนี่ย
ใช่
ถ้านั่งตรงถ้าให้ตื่นนั่งตรงเนี้ยโอเค
อร่อยไหม
อืมก็ทีแรกก็ให้นางไปนั่งนู่นแหละแต่ไล่นางแล้วนางก็นั่งอยู่ตรงนี้ก็เลย
ถามว่า นั่งนี่ปลอดภัยวันนางหัน
อืม
ถ้ากูมาทางนั้นก็เห็นกู
โอเคขอบคุณมากครับ
แม่นี่ผู้รู้แผนการ
โอ้ นี่คนดำเนินแผนการของเรานะตั้งแต่เช้าเลย
นานๆทีได้เจอกัน
เออ
นานๆที
มันอ้วนไหมคะเยอะ
ไม่อ้วน
ไม่อ้วนหรอกนี่นะคะเซอร์ไพรส์แอดเตอร์นะ มันไม่เซอร์ไพรส์หรอกมันต้องเราต้องมีกิ๊กก่อน แอดยูต้องมีกิ๊กก่อนเอาแบบเซอร์ไพรส์แบบ ให้กิ๊กถือเค้กให้อะไรเงี้ย
กินได้เหรอ ป้อนลุงเต๋อเหรอ
ใช่ไหม เต๋อ เออ ให้กิ๊กถือเค้กให้เซอร์ไพรส์มากเลยใช่ไหม
เพื่อนใช่ไหม
แบบโหน
เพื่อนชายเพื่อนชาย
เพื่อนที่ชื่อกิ๊ก
เว้ยใช่
มีมุก
เล่นทันมีมุกเอ้ยแต่เรามีเพื่อนชื่อกิ๊กจริงนะ
นี้
จริง ชื่อกิ๊กจริง ไปค่ะเดี๋ยวเราทานหมูกระทะกันต่อ
แล้วตามแผนการสำเร็จไหมแม่บอกว่าห้ามพูดตั้งแต่อยู่บ้าน
อดไม่ได้ทนไม่ได้อยากพูดอยาก
คุณเต๋อจับได้แล้ว
ลุงเต๋อจับได้ไม่ใช่จับได้แต่ขึ้นรถเหรอ
ไม่ตอนนี้ไม่สนเลย
ไม่สนแล้ว
ขอถามหน่อยขอถามจริงๆจับได้ตั้งแต่ตอนไหน
ก็จับได้ตั้งแต่ปิงปองขี่รถมาเนี่ย
อ๋อแค่ตอนนี้เพิ่งรู้
บอกว่าทางไหนแต่มันบ่เห็นดอก
มันมาเห็นดัก
รถเขียวมาก
ถ้านั่งตรงนั้นอ่ะอาจจะไม่เห็นไม่เห็นเลย
ใช่ เออเนาะเราก็แผนการแบบ
บ่เห็นเลย
ทำไมไม่แบบดีใจหน่อยให้เราชื่นใจหน่อย
ก็ดีใจอยู่
เดี๋ยวเราเปิดตัวกิ๊กซะเลยเนี่ย จะได้แบบอุ้ยเซอร์ไพรส์
เอ้าหนูไม่เอาช้อนตักเหรอ
หยอกหยอกหยอกนะคะหยอกหยอก
ผมไม่สนหมูกระทะแล้ว เขาตั้งเดินไปเอาจานมาให้ตาฝุ่นเด้อ
พี่น้องเอ้ยก็ประมาณนี้นะคะ
เอาเลยจริง
สุดท้าย นางไม่รู้จริงๆว่าเราจะซื้อนางเพิ่งรู้เมื่อกี้คือเห็นเพื่อนเรา
คือก่อนหน้านี้ก็บอกว่าไม่ต้องซื้อก็ได้เออถ้ายาวคือก็เล็ก เพราะว่า เดี๋ยวมันอ้วน แค่นี้ก็ รู้เรื่องแล้ว
อ้วนแล้ว
ทั้งมันทั้งน้ำตาลเนาะ
ก็เดี๋ยวมากินหมูกระทะกันต่อนะคะ
ช้อนมาไปลูก
สั่ง
ขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอยให้กำลังใจและคอย support แอดวิวกับแอดเตอร์มาโดยตลอดนะคะวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของแอดเตอร์ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ยอดแล้ว จะมี